สวัสดีค่ะ อัปเกรดนะคะ ทรงสิงโต อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ขั้นตอนแรกถ้าคุณจะถอนเงินจาก Crowd1 1 คุณต้องมีกระเป๋าเงิน Exchange แต่ละประเทศของคุณ เกตไม่รู้ว่าสวีเดนเขาใช้ Exchange ยี่ห้ออะไร คุณต้องไปสืบทราบมาก่อน ไม่งั้นถามคุณลอตต้า inbox ไปเนาะ 2 ประเทศไทยใช้ Exchange ที่น่าเชื่อถือผ่านกลต.ก็คือกฎหมายนะคะ ตลาดหลักทรัพย์เราใช้ Bitkub ค่ะ เราต้องโหลดแอปพลิเคชันนี้มา แอปพลิเคชันนี้คืออะไร แอปพลิเคชันนี้คือกระเป๋าที่เก็บเงินคริปโตนะคะ ก็คือ Exchange นี้ เกตมี 3 อันเห็นไหม เกตมี Bitkub เกตมี Exodus และเกตมี Bubitech นะคะ นี่ที่เห็นหน้าจอ 3 อันนี้นะคะอ่ะ ตอนนี้เกตมีเงินอยู่ในกระเป๋า Bitkub นะคะ ถอนรายได้จาก Crowd1 มาแบบนี้นะคะ อันแรกคุณต้องมีกระเป๋า Bitkub การที่คุณจะมีกระเป๋า Bitkub มันเป็นเรื่องใหม่นะ ทุกคนค่อยๆเรียนรู้ด้วยกันไป คนไทยก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่ามันจะถอนเป็นเงินบาทเข้าเลย แต่ Exodus ข้อดีของมันคือปลอดภัยนะคะ แต่ว่ามันไม่สามารถแปลงเป็นเงินบาทได้ เวลาที่เราจะโอน เราโอนรับมาเก็บไว้ในนี้ได้ เหมือนเป็นตู้เซฟ และเราก็โอนไปอีกกระเป๋าหนึ่ง แปลว่าเหมือนเรามีแบงก์อะค่ะ SCB นะคะ SCB ก็คือไทยพาณิชย์เนาะ TMB ก็คือทหารไทย เกตอาจจะถอนเงินผ่าน SCB เก็บไว้นะคะ แล้วก็โอนจาก SCB มาทหารไทย อย่างเงี้ยนะคะ เราแปลว่าเรามี 2-3 แพลตฟอร์มในเรื่องของการเก็บเงินนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้พวกพี่ต้องไป 1 หากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ของตัวเองให้ได้ก่อนว่าประเทศตัวเองใช้อะไร หรือจะใช้ตามเกตก็ได้ Bitkub ค่าธรรมเนียมก็จะแพงหน่อยเนาะ เหมือนวันนี้ที่เราแบบ ราคาบิตคอยขึ้นสูงอย่างเงี้ย เราก็จะจ่ายค่าธรรมเนียมแพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เสร็จปุ๊บ step 2 เราจะต้องมีนะคะ เขาเรียกว่าตัวอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเนี่ยค่ะ authentic เนี่ย เดี๋ยวเขาเรียกว่าเนี่ยตัวที่เป็นกุญแจล็อกของเรานะคะ ตัวนี้อันนี้เกจะไม่ได้ใช้เครื่องนี้นะ เกจะมี 2 เครื่อง มันจะสะดวกกว่า เวลาที่มันจะเป็นรหัสลับล็อก 2 ชั้น เวลาที่เราจะ confirm การถอนบิตคอยทุกครั้งอ่ะ เราจะต้องมี authentic ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นรหัสลับ 2 ชั้น มันจะส่งรหัสขึ้นมาแบบ real time ถ้าเราเข้ากระเป๋าไม่ถูก หรือใครจะมาขโมยกระเป๋าเรา มันต้องใส่อันนี้ก่อนนะคะ คือยิ่งเราในชีวิตเราจะมีความลับเยอะมาก <laughs> เรื่องของเงินเรื่องของทอง โอเค Bubitech นะคะ เกตมี 3 อัน เกตจะมี Bitkub Bubitech แล้วก็ Exodus นะคะ เพราะฉะนั้นอันดับ 1 ถ้าคุณจะถอน คุณต้องมีกระเป๋าก่อนนะคะ ดาวน์โหลดมา แล้วก็ register เหมือนเราสมัครทั่วไปเลยอ่ะ ขั้นตอนนะ เดี๋ยวเกตจะพาไปถอนอ่ะ เดี๋ยวเกตจะเข้ารหัสเกตคือถอนทุกวันได้นะ ระยะการถอนนะ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของบริษัทนะคะ อาจจะ 2 สัปดาห์ แต่คุณฝนน่ะถอนบ่อยมาก คุณฝนถอนทุกวันเนี่ย ระยะการถอนของระดับ President 2 เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณ week หนึ่งนะคะ ที่จะได้เป็น บิตคอยเนาะเข้ากระเป๋านะคะ แล้วก็แปลงบิตคอยมาเป็นเงินบาท แต่ส่วนใหญ่ก็จะถอนอะคนทั่วไปก็จะประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 4 สัปดาห์นะคะ ถ้าเกิน 30 วันแล้วก็แจ้งมาที่ฝ่าย support ใน Account เราได้เลยอะอันนี้เกตพาเข้าไปในรหัสของเกตเองนะคะพัชรี999 password นี่คือ save ลงเครื่องแล้วเนาะ <coughs> คือตอนนี้เกตก็สั่งถอนอยู่นะอะเวลาที่เราสั่งถอน 1นี่คุณต้องไป 3 ขีดนะคะ อันนี้ตำแหน่งของ Manager เนาะ Account นะคะ ไปที่ Withdraw Bitcoin นะคะ พูดเร็วๆนะ เพราะว่าอัดได้แค่ 4 นาที เนี่ยเกตก็จะมีกระเป๋าเกตคาไว้ อันนี้ขั้นต่ำนะคะ เราถอนได้ตั้งแต่ 20 ยูโร อ้าว เงินในบัญชีหายไปไหนอะเมื่อวานถอนไปแล้วเหรอ เออ เงินในหายปะอ๋อ ไม่ใช่ เงินไม่ได้หายหรอก เมื่อวานเจนเป็น gift code ออกไปนะคะ นี่ เราก็สามารถ ตอนนี้เกตถอนเนาะ นี่ก็คือ3 320 BP ก็คือ 32 เนาะ วันนั้น upline บอกถอนก็ลองสั่งถอนสั่งถอนไปนะคะ ไม่ให้มันอยู่ในบัญชีเนี่ย อันนี้มัน waiting สถานะ waiting ก็แปลว่ารออยู่นะคะ ถ้ามัน done คือมันสำเร็จแล้ว อันนี้ให้ดูประวัติศาสตร์ของการถอนนะ ถอนเยอะมากนะคะ แล้วก็ที่ cancel ก็คือเราสั่งถอนได้นะคะรายวัน แต่ถ้าเรา cancel มันกลับไปอยู่ใน account เราเหมือนเดิม แล้วเราไป gen gift code ขายเราจะได้เงิน real time นะคะ เพราะฉะนั้นเราขาย gift code ก็ได้ 4,000 บาท แต่ว่าเวลาที่เราถอนเนี่ย เราจะได้ rate exchange ทั่วไปเลยนะคะ ตามตลาดเลย บางที exchange rate 36 37 เราก็ต้องยอมรับนะ ว่าเราต้องได้ตาม rate นั้น แล้วก็มีค่าธรรมเนียมอีกนะคะ อันนี้ก็ถอนไป 1 1 3 4 5 4,000 นะคะ 4,000 BP ก็ประมาณ 400 ยูโรนะคะ เนี่ยมันก็จะสำเร็จละ วันที่ 6 เดือน 7 8 9 10 เนี่ยเกตก็ถอนทุกวันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเงินยูโรเนาะ นี่ก็ done done อันนี้ถอนไปตั้งแต่วันที่ 25 เดือน 10 15 เดือน 11 อะไรเงี้ย เนี่ยก็ done cancel นี่ก็คือ cancel ออกมาอยู่ในกระเป๋า